สวัสดีค่ะ มากินข้าวอาหารจานด่วน ทำเองนะคะนี่ กะเพราก็ผัดเองกะเพราชิ้นนะคะ หั่นเล็กๆมีไข่ดาวหนึ่งใบ อาหารจานเดียวนะคะวันนี้ไม่อยากทำอะไรมากมาย กินไปพอ มัน เช้ามันสว่าง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา วันนี้มาทานข้าวกับสมร ชาแนลนะคะ กะเพราหมูชิ้นนะคะ แต่หั่นฝอยๆนะคะกับไข่ดาวหนึ่งใบนะคะ ว่าแล้วมาทานด้วยกันเลย ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาติดตามสมร ชาแนลด้วย ติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ให้สมร ชาแนลด้วยเด้อ วันนี้หมอนไม่มีอะไรให้ดู โอ้ยกกผมเสร็จสีผมสวยไหมคะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลนะคะ วันนี้อาหารภัตตาคารสมร ชาแนลทำเองกับมือ วิธีทานทำก็มีนะคะ อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆ อืม อร่อยมาก ไข่ดาวนะคะ หั่นฝอยนะคะหมูไม่ได้ไม่ได้สับนะคะหั่นเอง ซื้อหมูเป็นชิ้นมาแล้วมาหั่นเอง อืม อร่อยมาก เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยเด้อ จะได้มีคลิปใหม่ๆให้ดูนะคะ หั่นฝอยๆอย่างแบบนี้ หั่นเล็กมากเลยนะคะเนี่ย เกือบเกือบว่าสับก็ได้ มือยังไม่หาย กักตัวใกล้จะครบวันแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะได้ไปบ้านกกอกแล้วนะคะ มากินด้วยกันนะคะ อาหารจานนี้เท่ากับว่ามีสองคลิปนะคะพี่น้อง คลิปหนึ่งทำคลิปหนึ่งทานนะคะ ไม่ได้ต่อเนื่องนะทำทำคลิปหนึ่งแล้วกินคลิปหนึ่งนะ เพราะตั้งใจ อร่อยมากๆ ไข่ดาว ตอนแรกแบบจะเอาสองฟอง กลัวกินไม่หมดก็เลยเอาฟองเดียว ภัตตาคารสมร ชาแนล กะเพราไม่ได้ซื้อนะข้างบ้านน้องสาว หอม ถ้ากะเพราซื้อไม่อร่อยนะคะ มันยังไม่แก่เขาเก็บมาแล้วเขาใส่ สารเคมีอะไรเยอะอันนี้ไม่มีสารเคมีมันขึ้นตามธรรมชาติ แล้วมันจะหอม ผัดแห้งๆนี่อร่อย เคยไปทานอาหารที่ภัตตาคารสกลนคร ที่ว่าสมเด็จพระเทพก็เสด็จไปทาน ได้ไปทานแล้ว ข้าวผัดกะเพราอย่างเงี้ยอร่อยอย่างนี้เลยนะคะ มีแต่เจ้านายใหญ่ๆไปนั่งทานแล้วมีรูปติดไว้ข้างฝาบ้านเขาเต็มไปหมด กินยังไม่อิ่มนะคะแต่จะหยุดกิน คลิปมันจะยาว เดี๋ยวคนดูดูไม่จบ ต้องการถ่ายคลิป แบบว่า ทุกคนต้องดูให้จบด้วยนะคะ ถ้าดูจบมันก็เท่ากับว่าหนึ่งวิว ขอบคุณมากนะคะทุกคน อย่างหมอนไปดูคลิปคนอื่นหมอนก็ต้องดูให้จบนะคะถ้าไม่จบจะไม่ออกมาเด็ดขาดเลยนะคะ เขาจะไม่ได้อะไรเลยถ้าดูไม่จบ กรุณาดูเข้ามาแล้วดูคลิปให้จบด้วยนะคะก่อนจะคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณนะคะคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะ โอ้ยขอโทษนะคะ โอ้ยอิ่มจนเลอเราเห็นไหม กินยังก็ยังไม่หมดนะคะขอบคุณมากบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ โอ้ยเอวหายพี่น้อง <laughs> เอวไม่มี